ตอนแรกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันใช่นาฬิกาที่เขาไว้ใส่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นนาฬิกาออกกำลังกาย ไว้ใส่ติดตัวเราไว้คอยวัดข้อมูลต่างๆ
อ๋อ
ใส่เองไหมหรือซื้อเป็นของขวัญซื้อฝาก
ซื้อซื้อฝากซื้อให้
ให้ผู้หญิง
ให้ อ่าครับผม
สนใจเป็นรุ่นไหนเอ่ย
ครับ
แนะนำเป็น Inspire เอช อาร์ ตัวเรือนสีขาว
อ๋ออันนี้เลยอันนี้เลยครับเขาแบบผู้หญิงเขาจะชอบใช่ครับผมไม่รู้ว่า
ใช่ ชอบเพราะว่าขนาดเล็กด้วยใส่กระทัดรัด เราซื้อให้ใครก็ชอบ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อืม อืมครับ <laughs> อืม อันนี้แหละครับใช่ครับ
รับนะคะ ของเราจะมีบริการติดโบเป็นของขวัญให้ติดไหมคะ
ครับ ดีเลยครับขอบคุณครับ ใจเย็นไหมพังแล้วมั้งน่ะ
เย้เว้ยเว้ยเลิกพับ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 กูได้ตั๋วแล้วเว้ย
โอ้ยดีใจอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ไม่ดีใจได้ไงวะกูนั่งกดมาทั้งวันในที่สุดตั๋วเพจ วี ไอ พี ก็เป็นของกู
หนังของน้องหัวฟ้าเนี่ยนะ นั่งดูโรงเดียวกับเขามึงตื่นเต้นขนาดเนี้ยแล้วเขานั่งข้างมึงไม่ช็อกตายเลยเหรอ
ถ้ามึงพูดมากพรุ่งนี้กูไม่พาไปด้วยนะ กูมีตั๋วสองใบ
มึงชวนคนอื่นไปเลย พรุ่งนี้กูนัดสาวกินข้าวไปแล้ว
นัดสาว ปกติกูไม่เห็นมึงมีสาวเลย บัตรเนี้ยมันหายากนะเว้ยกูนั่งกดมาทั้งวัน งั้นมึงเลือกเลยระหว่างสาวกับกูมึงเลือกใคร เลือกสาว กูไม่น่าถามเลย